กลุ่มงานโภชนศาสตร์ โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ มีภารกิจในการดูแลและจัดอาหารสำหรับผู้ป่วยโควิดที่เข้ามารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล โดยอาหารที่ทางโรงพยาบาลจัดทำนั้นจะเน้นถึงคุณภาพตั้งแต่การจัดเมนูอาหาร กระบวนการจัดทำ จัดส่ง อาหารมีความหลากหลาย มีความสะอาด ปลอดภัย สารอาหารครบถ้วน ถูกต้องตามหลักโภชนาการค่ะ ภาชนะที่ใช้บรรจุอาหารให้ผู้ป่วยนั้น ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้ให้ความสำคัญในการเลือกใช้วัสดุจากธรรมชาติ คือใช้จาน ชาม ช้อน จากชานอ้อย ที่จะย่อยสลายเองตามธรรมชาติ ซึ่งจะมีความปลอดภัยต่อผู้ป่วย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ และอาหารทุกๆถาดของเราจะทำการตรวจสอบความถูกต้องโดยนักโภชนาการ ก่อนส่งมอบให้ผู้ป่วยทุกครั้งค่ะ
อร่อยมากค่ะ แล้วก็ทุกมื้อจะไม่ซ้ำกันจะเปลี่ยนบ่อย แล้วก็อาหารที่ให้สุขภาพเราแข็งแรง อาหารที่เกี่ยวกับเด็กและผู้ใหญ่จะเปลี่ยนให้ทุกมื้อเลยค่ะ
อร่อยสุดๆครับ
ครับทางโรงพยาบาลก็ดูแลเรื่องอาหารการกินกันดีครับ ก็ ถือว่าขอบคุณครับ
จึงมั่นใจได้ว่าผู้ป่วยจะได้รับอาหารที่ดี มีคุณภาพ ถูกต้องตามคำสั่งแพทย์ เหมาะสมกับโรคและผู้ป่วยทุกคนค่ะ